โอเค เราจะมาดูกันว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรกันเพิ่มเติมเนาะ ในบทเรียนวันนี้ ก่อนอื่นเลยตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วใช่ไหม ดังนั้นเราจะไปเดินเล่นกันต่อครับ เด็กดีอย่างเราเนี่ยไม่มีหรอกคำว่าเนรุ ไม่มี เดินเล่น อ้าย เดินเล่นช่วงกลางคืนก่อนนะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ไปเล่นกับชิโร่ดีกว่า วันนี้ทั้งวันยังไม่ได้เล่นกับชิโร่เลย นี่ไงชิโร่อยู่นี่ ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย
น่ารัก
チンチン。
<laughs> ยืนได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ชิโร่น่ารักมากเลยนะ สวัสดีครับ นามือปีนซัง ยินดีต้อนรับ
それ。
นี่หมุนได้ด้วยอ่ะ หมุนได้ด้วยเป็นไงล่ะ ไป เราไปเดินเล่นช่วงคืนกันดีกว่า เห็นฝั่งภูเขาอ่ะ เหมือนมีเสียงเด็กร้องไห้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม นี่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  เราแอบไปได้ไหมตอนกลางคืนอ่ะ มันจะน่ากลัวเกินไปไหม เฮ้ย ไปได้อ่ะ อ้าว ไม่ได้แฮะ โธ่ ตอนกลางคืนจะหนีเที่ยวหน่อยก็ไม่ได้ อย่างว่าแหละนะ เด็กห้าขวบ ในบ้านมี อะไร เมื่อกี้มีอะไรอ่ะ ชิราเบรุ ไหนดูสิ ยามาโอกุ ในภูเขา เนนเดียวเตนโตะ คาคาเรตะ ถูกเขียนว่าร้านเนนเดียว เนนเดียวคือพลังงานนะครับ プロパンガスのボンペ เป็นถังแก๊สนั่นเองนะครับ โคเรเดโอฟุโรวากาสึโนะกะนะ หรือว่าเราจะใช้อันนี้ในการทำให้น้ำมันร้อนกันนะ ก็คือประเทศญี่ปุ่นตอนที่อาบน้ำเนี่ย เขาก็ต้องมีการต้มน้ำที่อ่างนะครับ เหมือนอันนี้เขาจะใช้แก๊สในการต้มนะเนี่ย ไหนลองดูห้องน้ำสิ โหโหโห อาบน้ำได้ไหม โอคุโรบะโนะไกกังวะ ลักษณะภายนอกของคุโรบะ คุโรบะก็คือสถานที่อาบน้ำนะครับ ไกเกม ไกเกงคือลักษณะภายนอกจากตาเห็นนะครับ ไกก็คือข้างนอก เกงก็คือตาหรือการดูนี่แหละนะครับ ไกเกงก็คือการดูภายนอกนะครับ ชดโตฮุรุยเกโด เก่านิดนึงนะ แต่ว่า นากาวะปิกาปิกานิอาตาราชิ นากาวะข้างในเนี่ย ปิกาปิกะเงาวิบวับครับ อาตาราชิไม่ โอเค เนี่ยจะเข้าไปดูซะหน่อยดูไม่ได้สินะซีลาเบรุโทเรโนโดอาดะโทเรคือห้องน้ำนะโดะคือประตูอิมะวะดาเรโมไฮเตอิไนตอนนี้ไม่มีใครเข้าสักคนอิมะวะตอนนี้เนี่ยดาเรโมใครก็ไฮเตอิไนไม่ได้เข้าโอมีไซทำอะไรอ่ะคามาโดะอาตาอาโตคาตาสเกะกะไทเฮนเนะคามาโดะนะครับก็คือที่มาของชื่อคามาโดะทันจิโร่นั่นเองใช่ครับคิดว่านามสกุลของทันจิโร่น่าจะมาจากเจ้าตัวคามาโดะตัวนี้นั่นแหละครับทุกๆคนคามาโดะนะครับเตานั่นแหละตรงๆครับคามาโดะทันจิโร่ก็คือเต้าพี่คนแรกที่เอาถ่านอืมแปลเป็นไทยแล้วแปลกๆไงไม่รู้เนาะเขาบอกว่าอาโตคาตาสเกะก็คือการเก็บกวาดหลังหลังจากใช้งานเนี่ยมันไทเฮนเนะลำบากนั่นเองโดยเฉพาะโอ้หิมาวดีทำอะไรอยู่อ่ะใครอ่ะว่างั้นหิมาวดีพูดภาษาไทยได้ด้วยเหรออีกทีสิใครอ่ะก็ก็พี่ไงก็พี่ชินไงเอ้าก็บอกว่าพี่ชินงานยังจะเล่นอีกเดี๋ยวฮิบะฮิบะไปเรียนภาษาไทยจากไหนอะใครอะ <laughs> ไม่รู้จริงๆหรอว่าพี่เป็นใครเนี่ยโอ้ยเด็กน้อยนี่ก็ไอเราก็ห้าขวบอะนะฮิโรชิพ่อโคจิวะทางนี้เนี่ยอะไรเดี๋ยวนะเสียงไม่มีอีกแล้วใช่ไหมแป๊บหนึ่ง test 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 เสียงมาแล้วหรือยังเสียงมาแล้วใช่ไหมโอเคทำไมต้องตั้งค่าเสียงใหม่ทุกรอบเลยเนี่ยเศร้าแล้วที่เล่นไปเมื่อกี้เนี่ยเสียงมีไหมเนี่ย <laughs> ที่เล่นไปเมื่อกี้คือสรุปมีเสียงไหมเนี่ยคมบางว่าน้ำมือปีนซังกับอันซังเสียงมาแล้วค่ะนึกแล้วเงียบๆแปลกๆเสียงไม่มาอีกแล้วใช่ไหมตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวนะเช็คก่อน test test อ่าเสียงน่าจะมาแล้วล่ะแม่เสียงหายเล่นอยู่คนเดียวตั้งนานเสียงเพิ่งมา ฮิโรชิบอกว่าこっちはチャンネルが少ねえなทางนี้เนี่ยช่องมันน้อยจังเลยอะ見たいのあるなら変えてもいいぞถ้ามีอยากจะดูก็เปลี่ยนก็ได้นะโถเมื่อกี้พี่ริวเล่นมุกเพื่อนๆไม่ได้ยินใช่ไหมเนี่ยเพื่อนๆครับรู้ไหมว่าฮิมาวาริเนี่ยเขาพูดภาษาไทยได้นะครับอ่ะเผื่อเมื่อกี้ไม่ได้เปิดไมค์ฮิมาวาริ <laughs> ก็ก็พี่ไงพี่ชินโนสุเกะไงเอ้าไม่รู้จักเหรอก็พี่เองยังจะถามว่าใครอีกฮิมาวาริเองไปเรียนภาษาไทยมาจากใครเอ้าแล้วพี่จะรู้ไหมเนี่ย <laughs> ใครอ่ะโธ่ฮิมาวาริความจำเสื่อมอ่ะดูสิน้องพี่จำพี่ไม่ได้ละใครอ่ะใครอ่ะอยู่นั่นแหละฮิมาวาริรู้ไหมหมาชิบะที่หล่อที่สุดในโลกคือใครรู้ไหมอ้าวโธ่ฮิมาวาริไม่เล่นละเบื่อละใครอ่ะอยู่นั่นแหละโอ้ยไปเราไปเดินเล่นข้างนอกดีกว่าเมื่อกี้เสียงไม่มีใช่ไหมล่ะเศร้าอ่ะโอเคถึงเวลาค่ำคืนนี้เราก็ต้องไปเดินเล่นแล้วครับทุกคนเด็กห้าขวบยังไงโอ้โอ้โอ้หนึ่งร้อยเยนจำได้ว่าจับแล้วได้หนึ่งร้อยเยนตัวเนี้ย
よっよっと。ほい。
นี่เลยอุ้ยได้ตัวใหม่เยี่ยมโอ้ซุปเปอร์ซังคมบางวะเดี๋ยวนะ
ブリブリ
ซุปเปอร์ซังมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวต้องกลับไปเล่นมุกนั้นก่อนนี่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 อ่าซุปเปอร์ซังมาแล้วใช่ไหมฮิมาวาริฮิมาวาริรู้ไหมรู้จักซุปเปอร์ซังไหมอ้าวไม่รู้จักเหรอก็ซุปเปอร์ซังที่เรียนด้วยกันทุกวันไงไม่รู้จริงๆอ่ะแล้วแล้วจันทิมาซังอ่ะรู้จักปะเลมอนซังอ่ะเอ้าแล้วการ์ตูนซังอ่ะรู้จักไหมการ์ตูนซังรู้จักแน่ๆเลยสรุปไม่รู้จักใครสักคนนะเราอ่ะ
ブリブリ。
<sighs>
もうオラ眠いぞ。
อ้าวซะงั้นโซโลโซโลได้เวลาแล้วครับเนมุกุนาติกตโยดะง่วงซะละ
この村も好きになってくれたかな。
うん。
โคโนะมุระโมะหมู่บ้านนี้ก็สึกินินาเตะคุเรตะกะนะชอบขึ้นมาหรือยังนะสึกินินาเตะคือชอบมากขึ้นนะครับคือเรตะคือเรตะก็คือให้นะครับชอบมากขึ้นให้เราเรียกนะอารมณ์ประมาณนี้ดูสิท่านอนของของฮิมาวาริใครอะกับชินโนสเกะน่ารักเนาะท่านอนของเด็กๆเนี่ยน่ารักอะ
うん。
นอนหลับฝันดีนะเด็กๆนะโอยาซึมิ。